เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควาย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี บรรยากาศรับว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควาย และว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควายวันแรก เมื่อตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที มีว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควายมากันตั้งแต่เช้า อย่างเช่นนายสมศักดิ์จันทร์ศรี อดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควาย ว่าที่ผู้สมัครสมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควาย ทีมกลุ่มรวมพลัง และนายยอดผู้เฉลิมตระกูล อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควาย ว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควาย ทีมกลุ่มพัฒนาท้องถิ่น และมีว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควายทั้งสองทีม โดยมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำให้ความรู้แก่ว่าที่ผู้สมัคร บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยให้ว่าที่ผู้สมัครนายกจัดลำดับหมายเลข นายสมศักดิ์ จันทร์ศรีได้หมายเลข 2 นายยอดผู้เฉลิมตระกูลได้หมายเลข 1 ในการสมัครว่าที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควาย แต่ละทีมสมัครเป็นไปด้วยความเรียบร้อย องค์การบริหารส่วนตำบลคลองควาย มีผู้ใช้สิทธิ์ 4,900 คน มีหมู่บ้านทั้งหมด 10 หมู่บ้าน ประกอบด้วยหมู่ที่ 1 ถึง 8 ตำบลคลองควาย และหมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 10 ตำบลคลองเตย ในวันนี้และในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้ ขอเรียนเชิญประชาชนตำบลคลองควายทุกท่านที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยพร้อมเพรียงกัน เริ่มตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา